ไปที่ขอนแก่นแล้วนะคะ ไปดูที่จังหวัดอุบลราชธานีกันบ้างนะคะ ที่นั่นค่ะบรรยากาศการเตรียมความพร้อมกิจกรรม Bike for Mom นะคะ ทุกฝ่ายก็มีการจัดเตรียมความพร้อมแล้วอย่างเต็มที่เช่นกันนะคะ คุณพานุมัชชิมา รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเชิญค่ะ
จุดที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้นะครับคือบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีครับซึ่งเป็นจุดปล่อยตัวและก็จุดสิ้นสุดของกิจกรรมปั่นเพื่อแม่ในวันนี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีนักปั่นทยอยเดินทางมาร่วมลงทะเบียนกันเรื่อยๆแล้วครับ นี่เป็นภาพของนักปั่นที่ปั่นจักรยานของตนเองเดินทางมาที่ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเพื่อร่วมกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ครับผมก็เลยได้ขออนุญาตโบกรถเขานะครับเพื่อขอสัมภาษณ์ความรู้สึกเขาว่าทำไมเขาถึงอยากร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของเขาครับ ครับผมที่ปั่นมาจากไหนครับ
ปั่นมาจากบ้านหนองขอนครับ
บ้านหนองขอนจากหนองขอนมาศาลากลางนี่กี่กิโลฮะ
ก็ประมาณ 5 กิโล
5 กิโลเพื่อมาร่วมกิจกรรม
ครับผม ครับผม
ฮะได้สมัครลงทะเบียนล่วงหน้าหรือเปล่าครับ
สมัครลงทะเบียนล่วงหน้าครับ
ครับได้รับเสื้อได้รับเข็ม
ครับผม
ฮะครับผมมีความรู้สึกยังไงบ้างที่จะได้เป็นหนึ่งในผู้ร่วมกิจกรรมในครั้ง
ก็ภูมิใจครับที่จะได้ เฉลิมฉลองกับวันแม่ของเราครับมีความภาคภูมิใจมากครับวันนี้ครับ
ครับผม นะครับ และอยากฝากถึงนักปั่นทุกคนยังไงฮะ
ก็ ขอให้นักปั่นทุกๆคนมาร่วมใจกันปั่นจักรยานเพื่อแม่ของเรานะครับเพื่อแม่ของแผ่นดินของเราวันนี้นะครับวันนี้ผมก็มีความภาคภูมิใจครับที่มาร่วมปั่นจักรยาน เพื่อเทิดพระเกียรติของแม่ฟ้าหลวงของเราครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ แข็งแรงนะฮะ นักปั่นคนนี้เขาบอกว่าเขาอายุ 53 ปีแล้วนะครับแต่เขายังแข็งแรงอยู่ด้วยการออกกำลังกายปั่นจักรยานนี่แหละนะครับ บรรยากาศความพร้อมของกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีตั้งแต่ช่วงเช้านะครับได้มีประชาชนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่างทยอยเดินทางมาลงทะเบียนร่วมปั่นจักรยานเพื่อร่วมกิจกรรม Bike for Mom ในวันนี้นะครับซึ่งทุกคนเนี่ยบอกว่าอยากเข้ามามีส่วนร่วมในการวันประวัติศาสตร์ของไทยครับพร้อมกันนี้ก็ยังมีหน่วยงานต่างๆนะครับทั้งภาครัฐเอกชนได้นำน้ำสะอาดวางตามจุดต่างๆมาคอยไว้บริการให้กับประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมมีการให้บริการนวดสุขภาพเพื่อคลายกล้ามเนื้อครับจากวิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานีนะครับแล้วก็มีคลินิกจักรยานจากสถาบันอาชีวศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี9สถาบันได้ร่วมกันมาให้บริการตรวจเช็คปรับแต่งระยะเบรกลูกปืนล้อยางลมโซ่ผ้าเบรกและเปลี่ยนสายเกียร์ด้วยนะครับซึ่งใช้บริการไปจนถึงบ่าย 3 โมงของวันนี้ครับและก็นอกจากนี้ก็ยังมีร้านค้าต่างๆได้นำสินค้ามาวางจำหน่ายให้กับประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมด้วยครับ ยอดลงทะเบียนของการร่วมกิจกรรมนะครับก็มีผู้ที่ลงทะเบียนไว้เนี่ย 5,182 คนนะครับสำหรับจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งก็คาดกันว่าน่าจะมีผู้ที่มา ปั่นร่วมด้วยในวันนี้นะครับที่ไม่ได้ลงทะเบียนไว้อีกไม่ต่ำกว่า1,000 คนแน่นอนครับนี่คือความยิ่งใหญ่และกิจกรรมที่คนไทยจะได้มีส่วนร่วมกันในวันประวัติศาสตร์ของไทยในวันนี้ครับปั่นเพื่อแม่ Bike for Mom ที่จังหวัดอุบลราชธานีช่วงนี้กลับไปที่กรุงเทพมหานครครับ
ค่ะขอบคุณคุณพา